ต่อไปดูคนละครับ
กินได้นะคะ
นะ โอ้โห
ว้าว
นี่จะเดินมาเลยป่ะ ตรงนี้น้ำท่วมนะ
<chuckles>
ย่ำเลยเหรอ
อืม อืม
ดูสิ
เดียว เดี๋ยว
ดึงขึ้นที่กางเกงเนี่ย
ไปไปวนไปดู ไปวน
ไปแล้ว
มีไป
เดินตรงทางรถ
เออเออวางข้างหนึ่งเนาะ โอ้โหน้ำดูครับน้ำกระเพื่อม ดูน้ำดูน้ำดูน้ำดูดูดูน้ำ น้ำไม่ท่วมเท่าไหร่ น้ำไม่ท่วมเท่าไหร่
ถ้าพี่เดินตรงนี้มันต้องเดินตรงรถวิ่งนู่นเลยนะ
นี่นี่แม่นี่นี่
เนี่ยเหรอ
นี่นี่
ไปได้เหรอ
ไปได้เลย เลาะ
ไม่ใช่
เอ้าตายท้องหงายท้อง
แต่
นี่ไงหงายท้อง
อืม อืม
ปลาตาย ปลาตาย
<chuckles>
จะพาเดินอะไร
<chuckles> โอ้น้ำ แม่นนั่นเลยนี่ โอ้ยเข้าผิดซอย พี่ เราเข้าผิดซอย
จริงสิ
เออ แน่แน่
ตรงนี้เหรอที่บอกว่าไม่ท่วม
เออ
จริงดิ
น้ำไม่ท่วมเลย
โอ้โหตรงเนี้ย ยังท่วมเลย แต่ฝั่งนี้ก็ท่วม
ไปเดินไปก่อน เอา
ไง
เดินไปนี่ในแม่น้ำ
จริง สิเนี่ย
เออ
ทำลายจัง
ที่การ ไปนู่นเลย
นี่ไงคนละครึ่งนี่เลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
น้ำไม่ท่วม น้ำไม่ท่วม
ค่อยๆเดิน
น้ำไม่ท่วม
มีเงินสัก 100 ไหม
ตรงไปถึงกัน
อ้าว ตรงนั้นไม่ท่วม ไปให้อาหารปลาจอตรงนั้นไม่ท่วม
มันไม่มีเป็นกระปุกอย่างนี้
จับไม่ได้
มันมีแบงค์ร้อยบ้างไหม
บ่มีเลย มีแต่แบงค์ 20
มีกี่ใบ
เอาเลย
จ่ายไป 20 บาท
เจ้า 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 เจ้านะ ว้าว โอ้โห
แม่เหมือนกันเลย
สูงเอาเรื่อง ดูน้ำไม่ท่วมเท่าไหร่ ท่วมเยอะเลย
นั่นไง ตัวจะไม่ได้เป่า
มานี่มานี่มานี่
แต่
มานู่น
พอแล้วนี่แหละ แม่น้ำเยอะขนาดนี้
โอ้โห โอ้ ดูน้ำครับผม ดู
มีค่ะ
น้ำสูงกว่า ข้างในวัดอีกครับผมนี่ โอ้โหน้ำขึ้นสูงมาก ดูครับผมน้ำเยอะมากเลยครับผมนี่ ฝั่งทางนู้นท่วมหมดแล้วนี่
ก็ไม่มีพนังกั้น
เออดูครับผม อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาครับขึ้นสูงมากครับผม ถ้าพนังนี้กั้นนี่แตกนะครับ เรียบร้อยเลยครับนี่ ถ้าพนังกั้นนี่แตก น้ำขึ้นสูงมาก ฝั่งนู้นท่วมแล้วนะ โอ้ พอแล้วเอาให้หมด
โอ้ my god ไอตัวใหญ่
ระวังมันหลุดนะ จับหูด้วย
จับให้ไหน
จับหู เอาไปคืน จับนี่จับหูมันนี่ ไปพอได้บุญแล้วเอาไหว้ด้วย
ไม่มีตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออ
ตัวใหญ่
โอ้น้ำหมดครับน้ำ น้ำสูงกว่าข้างในอีกครับ
ตาเปลี่ยนใจแล้วต่อคิวข้าดีกว่าข้างไง
ดู น้ำสูง
ค่ะหอมหวานเลยจ้า
ดูได้หมูฝอยไปแล้วดู นู่นได้หมูฝอยไปแล้ว ไม่ท่วมไม่ท่วม ไม่ท่วมครับไม่ท่วม
ให้หนูเลยนะค่ะ
อืม
น้ำขึ้นมาจาก ในน้ำเลย ขึ้นมาจากแม่น้ำ
โค้กเป็นป้าสไปร์จ้าโค้กคุณค่ะ
ยังเต็มอยู่เลยเนี่ย
ไม่ท่วมไม่ท่วมไม่ท่วม ขึ้นปริมปริม
200 ค่ะไข่ไม่ไข่ราคาเดียวกันเลย จับมาหกเจ็ดตัว
ไม่ท่วมไม่ท่วม
จะขายแค่ปลาสลิดเสร็จก็จะไปนู่นแล้ววัดกู้แล้ว ไปไม่ไกลปากเกร็ด ปากเกร็ดไกลเลย เออรถไปไม่ได้เดินไปหรอกนะ เอามาหกเจ็ดตัวเอามาเจ็ดก่อน หกน่าจะหย่อนแล้ว
แล้วเอากินแบบไข่ไหม
เอาเลยแล้ว
คุณจอยกินเลยเหรอ
กินไม่ว่า
กินแบบไข่เลยเหรอ
เออ
คนละครึ่งไปได้ คนละครึ่ง
เออ เอาแรงๆเอาแรงๆเออเอาแรงๆแรงๆเออแรงๆเออ
โลนึงก็